ถ้าทำ7ข้อนี้ได้ครับจะผอมหุ่นดีมีสุขภาพดีโดยไม่ต้องไปเข้ายิมแม้แต่วันเดียวครับสวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Dr. Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องการออกกำลังกายครับถ้าท่านทำ7ข้อนี้ได้ครับท่านจะผอมหุ่นดีมีสุขภาพดีโดยไม่ต้องไปเข้ายิมแม้แต่วันเดียวครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่3นาทีสุดท้ายครับผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วส่วนท่านที่มีเวลาเราไปลุยพร้อมๆกันเลยครับ ก็ต้องบอกงี้ฮะว่าสำหรับเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักผมใช้คำนี้เลยนะการออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักเนี่ยเป็นยาขมมากๆนะครับและเรามักพบว่า 90% ของผู้ที่พยายามออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักอ่ะมันน้ำหนักไม่ลดอ่ะโอเคใครเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ้างพิมพ์1ลงมาให้ดูหน่อยดิพิมพ์1ลงมาให้ดูหน่อยผมคิดว่าเป็นกันเยอะมากๆครับก็คือว่าเริ่มต้นเราพยายามที่จะออกกำลังกายหนักหรือพยายามที่อยากจะลดความอ้วนหรือมีจุดมุ่งหมายอะไรก็ตามอ่ะ แต่พอผ่านไป1เดือน2เดือน3เดือนเราไม่ไหวเราท้อแท้มันรู้สึกเครียดมันรู้สึกแย่เพราะว่าเราต้องออกกำลังกายแบบอย่างน้อย 3-5 วันแล้วแต่ละวันมันหนักหน่วงมากๆจนแบบเราทำงานอย่างอื่นไม่ได้เลยใช่ไหมครับคือก็ต้องบอกว่ามีหลายๆท่านทำได้ก็ดีครับยินดีด้วยนะครับงั้นเรามาดูกันครับว่าถ้าเกิดเราอยู่กลุ่มที่ทำไม่ได้คือผมก็อยู่กลุ่มทำไม่ได้ไงนะจะมานั่งออกกำลังกายแบบวันละเป็นชั่วโมงอย่างนี้ก็สัปดาห์หนึ่ง5วันอย่างเงี้ยมันก็คงจะลำบากและโดยเฉพาะการที่จะต้องไปเข้ายิมแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นล็อกดาวน์อย่างเงี้ยใช่ไหมจะไป เข้ายิมไปห้างไปฟิตเนสอย่างเงี้ยมันยากใช่ไหมมาดูกันครับว่า7วิธีนี้จะช่วยท่านได้อย่างไรบ้างนะครับวิธีที่1ครับเลือก exercise หรือการออกกำลังกายที่มันสอดคล้องกับชีวิตของท่านก็คือง่ายๆว่ามันกลมกลืนไปกับชีวิตของท่านน่ะ คือท่าน happy ที่จะทำมันนะครับอย่างผมเนี่ยผมตื่นสักตี 5ตอนเช้าใช่ไหมครับการออกกำลังกายที่ผมชอบคือการจ็อกกิ้งในบ้านหรือว่าเดินไปเดินมาหรือบางทีก็ออกไปเดินหน้าบ้านนี่แหละครับการออกกำลังกายตอนเช้าของผมทุกวันสบายๆนะครับน้ำหนักก็ไม่เคยขึ้นนะฮะลดตลอด <laughs> นะฮะแล้วก็ทำแค่นี้ก็สบายๆก็อาจจะเดินสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับเดินไปเดินมานะครับวันไหนฟิตหน่อยก็เดินเร็วหน่อยนะครับหรือว่าอาจจะจ็อกกิ้งเบาๆนะครับแต่ถ้าวันไหนแบบขี้เกียจอ่ะก็เดินเบาๆนะครับเดินได้สัก 3,000 ถึง 5,900 ช่วงเช้าก็ happy แล้วแล้วก็พอตอนช่วงบ่ายๆแล้วก็มี activity อย่างอื่นสักเดินสัก 3,900 ก็รวมเป็นวันหนึ่ง 8,900 ก็สบายๆครับไม่ได้มีอะไรนะครับเลือกที่ท่าน happy เลือกที่ท่านไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เวลาแบบทุ่มเทมากๆในการที่จะต้องนั่งรถไปเข้ายิมตลอดเวลาผมว่า ท่านจะทำได้ตลอดชีวิตแล้วมีความสุขครับหรือว่าบางท่านนะฮะก็ชอบที่จะเต้นแอโรบิกก็ไปเต้นได้ครับคือแต่ก่อนเนี่ยมันไม่ล็อกดาวน์มันก็ไปเต้นรวมกันได้นะเดี๋ยวนี้เราก็เต้นหน้าทีวีเปิดทีวีเอาอาจจะเต้นแอโรบิกกับลูกก็ได้นะฮะชวนลูกมาเต้นตอนบ่ายๆตอนเย็นๆตอนสัก4 โมงเย็นเต้น15นาที20นาทีก็พอแล้วครับก็สบายๆครับอย่างที่บอกคือการออกกำลังกายนะครับผมไม่ได้แนะนำว่าให้ออกเพื่อลดความอ้วนผมแนะนำให้ออกเพื่อให้ท่านกระปรี้กระเป๋าสุขภาพดีกล้ามเนื้อมันแบบมีการขับเคลื่อนนะครับถ้าท่านจะลดความอ้วน คุมอาหารครับทำ fasting ครับทาน low carb diet ทาน ketogenic diet ผอมแน่นอนครับถ้าท่านจะออกกำลังกายอย่างเดียวไม่คุมอาหารนะครับผมบอกเลยชาตินี้ไม่มีวันผอมโอเคครับมาต่อกันข้อที่2ครับเลือกกีฬาที่ท่านชอบมัน เลือกกีฬาที่ท่านชอบมันอันแรกคือสอดคล้องกับชีวิตประจำวันใช่ไหมข้อแรกคือถ้าท่านจะต้องเดินไปทำงานนะท่านก็เสริมการออกกำลังกายตรงนี้ไปนะครับแบบนี้คือสอดคล้องกับชีวิตประจำวันแต่ถ้าเกิดท่านชอบบางอย่างท่านเลือกที่ happy นะครับอย่างเช่นท่านชอบที่จะเล่นกีฬาทางน้ำท่านก็ไปเล่นน้ำว่ายน้ำแต่อาทิตย์หนึ่งท่านอาจจะชอบวันเดียวท่านก็เล่นวันเดียวนะครับวันอื่นท่านอาจจะชอบอย่างอื่นท่านก็เล่นไป <laughs> ไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเฮ้ยมันต้องแบบ weight training เป๊ะเป๊ะเป๊ะ3วันมันจะต้องแอโรบิกเป๊ะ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 3วันอย่างนี้ไม่จำเป็นครับก็เอาที่เรา happy เอาที่เราสนุกนะครับการออกกำลังกายครับอย่าลืมครับจุดมุ่งหวังคือสุขภาพดีและมีความสุขถ้าท่านทำแล้วรู้สึกแย่รู้สึกท้อแท้ผมว่ามันไม่ควรจะเป็นสิ่งที่ท่านเลือกนะครับอันนี้คือส่วนตัวคือผมจะไม่เลือกทำอะไรที่มันทุกข์ใจแล้วมันไม่มีความสุขอ่ะ <laughs> มีความสุขก็ดีกว่าเดี๋ยวเนาะ ประมาณนั้นนะครับก็คือข้อ2เลือกสิ่งที่ท่าน happy นั่นเองครับมาต่อกันข้อที่3ครับพยายามเลือกการออกกำลังกายที่เป็นนะฮะลักษณะ strength training นะครับก็คือเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อนะครับให้มากกว่า cardio นะครับก็ต้องบอกงี้ฮะบอกว่าการออกกำลังกายแบบ cardio จริงๆมันทำให้กระปรี้กระเปร่าเลือดลมเดินดีนะครับแต่ถ้าเกิดท่านอยากที่จะลดน้ำหนักอะ cardio มันไม่ค่อยลดอะ <laughs> ต้องพูดตามตรง cardio เนี่ยทำให้หัวใจท่านแข็งแรงจริงนะครับแต่การที่จะลดไขมันนะครับหรือการที่จะลดน้ำหนักเนี่ยมันค่อนข้างยากเพราะว่าโดยเฉพาะคนที่อ้วนมากๆแล้วไปออกกำลังกาย cardio แบบรุนแรงในช่วงแรกๆเนี่ยจะทำให้ท้อแท้ได้ง่ายเพราะว่าทำไม่ค่อยสำเร็จหรอกคือท่านน้ำหนัก100แล้วท่านจะไปวิ่งแบบ5โล10โลอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ครับปวดเข่าปวดเอวไปหมดนะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนมาเป็น strength training นะครับเริ่มต้นด้วยการยกเวทเบาๆแล้วก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับหรือว่าการ ดันพื้นวิดพื้นนะครับถ้าคุณผู้หญิงอาจจะเอาเข่าลงหน่อยถ้าคนผู้ชายก็อาจจะเริ่มสัก5ที6ที7ทีนะครับแรกๆผมก็วิดได้อย่างเงี้ยฮะ5ที10ทีนะครับพอวิดไปเรื่อยๆมันก็30ที40ทีมันก็สบายๆนะครับมันก็ฝึกฝนไปเอาที่เราชอบนะครับเอาที่เราแบบกำลังเมื่อยกำลังอะไรอย่างเงี้ยเราก็พักนะครับอย่าไปฝืนมากครับการออกกำลังกายจนท่านบาดเจ็บเนี่ยจะมีผลเสียมากกว่าผลดีนะครับตัวเราเรารู้ตัวเองนะครับว่าเราได้ถึงแค่ไหนนะครับ ก็ออกกำลังแบบให้เลยตัวเราเองไปนิดหนึ่งนะครับก็จะทำให้เราพัฒนาขึ้นได้นั่นเองนะครับมาต่อกันข้อที่4ครับนั่นก็คือเพิ่มความท้าทายและเปลี่ยนสถานที่หรือ environment ครับการเพิ่มความท้าทายในการออกกำลังกายเช่นสมมุติว่าถ้าท่านวิดพื้นอยู่อย่างเมื่อกี้ใช่ไหมฮะที่ผมแนะนำวิดพื้นได้5ทีพรุ่งนี้ขอ6ทีแล้วกันอีกวันขอ7ทีอาทิตย์หน้าขอ8ทีนะฮะเดือนหน้าขอ9ทีอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มไปนิดนึงนะครับเพิ่มไปนิดนึงหรือว่าถ้าปกติเราเดินได้ 8,900 ต่อวันเป็น 8,509 เพิ่มไปนิดนึงนะครับการเปลี่ยนสถานที่นะครับการเดินนะฮะถ้าเกิดเลิกล็อกดาวน์กันเราก็อาจจะไปเดินสวนสาธารณะบ้างเดินในห้างก็ได้นะครับการออกกำลังกายโดยการเดินในห้างเนี่ยผมบอกว่า ได้ผลดีแบบเหลือเชื่อนะครับท่านลองเดินห้างดูดิครับได้ 19,000 แบบสบายๆเลยนะบางวันผมไปเดินห้างนะตอนที่ช่วงไม่ล็อกดาวน์นะเอาไปเลย 15,900 ชิวๆเลยนะครับ5กิโล up นะครับ 15,900 สบายมากๆแถมแอร์เย็นด้วยนะครับเหงื่อไม่ออกนะครับโอเคครับมาต่อกันข้อที่5ครับนั่นก็คือให้ออกกำลังกายตอนท้องว่างครับเมื่อท่านออกกำลังกายตอนท้องว่างเนี่ยนะครับจะทำให้ฮอร์โมนอินซูลินของท่านเนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำนะครับและจะทำให้ growth hormone ของท่านอยู่ในระดับที่สูงฮอร์โมนนอร์อะดรีนาลีนอยู่ในระดับที่สูงนะครับซึ่งจะทำให้ระบบเผาผลาญของท่านดีมากๆนะครับแล้วก็การตอบสนองต่อการดูดซึมต่างๆการมีภาวะน้ำตาลในเลือดที่ปกตินะครับมันก็จะดีมากๆเลยถ้าเกิดท่านออกกำลังกายได้ตอนท้องว่างซึ่งโดยส่วนใหญ่ผมจะแนะนำนะครับให้ทำ fasting นะครับ intermittent fasting อยู่แล้วแล้วก็ออกกำลังกายช่วงที่เราไม่ได้ทานอาหารนะครับท่านไม่ต้องกลัวหมดแรงหรอกครับ มันไม่หมดหรอกนะครับมันออกได้นะครับยกเว้นว่าท่านเป็นนักกล้ามแบบ ใหญ่โตมโหระทึกอันนั้นก็ปล่อยเข้าไปครับก็ เขาเรียกว่าตรงนั้นมันก็จะมีรายละเอียดของนักกีฬาเราแยกไปเราเป็นคนธรรมดาที่อยากมีสุขภาพดีและร่างกายที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นเองครับ โอเคครับมาต่อกันข้อที่6บ้างครับ สำรวจอารมณ์ตนเองเสมอครับดูอารมณ์เราครับว่าเราออกกำลังกายแล้วเราเครียดหรือเรา happy นะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ผมออกกำลังกายเพื่อให้ผมมีสุขภาพดีสุขภาพของผมนะครับทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจครับสุขภาพกายดีสุขภาพใจไม่ได้เรื่องผมก็ไม่เอาครับเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายที่ทำให้ผมเครียดหรือว่าทำรู้สึกว่ามัน toxic กับชีวิตมากเกินไปผมก็ไม่เลือกครับมันอาจจะเลือกท้าทายนิดๆแต่ไม่ทำให้เราเครียดจนเกินไปไม่ใช่แบบโหต้องวิ่งไปเข้ายิมแล้วแบบต้องเครียดมากๆเลยต้องนั่งรถไปต้องขับรถไปต้องทุกข์ทรมานอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดคนไหนชอบนี่ผมไม่ได้ห้ามนะครับจะเข้าก็เข้าแต่ถ้าเกิดแบบมันทุกข์ทรมานมากอ่ะก็อาทิตย์นึงเข้ายิมสักครั้งอีก2ครั้งไม่ต้องเข้าอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบต้องเข้าต้องเข้าต้องเข้าอย่าไปบังคับตัวเองขนาดนั้น relax happy นะครับ healthy flexible นะครับนั่นคือหลักการนะครับอ่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายครับข้อที่7ครับ หาเพื่อนครับ ต้องมี buddy ครับ การออกกำลังกายเช่นการเดินนะครับ ถ้าเรามีเพื่อนคุยด้วยนะครับ เดินได้เป็นชั่วโมงอะฮะ <laughs> เดินได้แบบโอ้สบายๆคุยที่แบบถูกคอกันนะฮะ เดินไปนะครับ ออกกำลังกายจ็อกกิ้งด้วยกันแอโรบิกด้วยกันเมาส์มอยด้วยกัน แต่ไม่ใช่ออกกำลังกายเสร็จแล้วชวนกันไปกินขนมอะไรเงี้ยมันก็ไม่ผอมสักทีนะ โอเคครับ แล้วนี่ก็คือ 7 ข้อครับที่จะทำให้ท่านนะครับผอมง่ายๆ ออกกำลังกายอย่าง happy โดยที่ไม่ต้องไปเข้ายิมเลยครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับ 7 ข้อนะครับ 7 เทคนิคครับที่จะช่วยเสริมนะครับให้ท่านเนี่ยออกกำลังกายได้อย่าง happy มากๆ และไม่จำเป็นที่จะต้องไปเข้ายิมเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ถ้าใครอยากเข้าไม่ว่ากัน แต่ถ้าท่านไม่อยาก 7 ข้อนี้ช่วยท่านได้ครับ โอเคครับ ข้อแรกครับ เลือก exercise หรือเลือกการออกกำลังกายที่มันสอดคล้องกับชีวิตท่านนะครับ อย่างเช่นผมตื่นช่วงเช้าตี 5ทุกเช้าเนี่ย ชีวิตของผมก็คือเดินไปเดินมาในบ้านบ้าง ออกไปเดินข้างนอกหน้าบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ย นี่คือสอดคล้องกับชีวิตผมใช่ไหมผมชอบเดิน บางท่านเนี่ยต้องเดินทำงานในออฟฟิศนะครับ แล้วก็เดินขึ้นเดินลงบันไดให้มันสอดคล้องกับชีวิตเรานะครับ การออกกำลังกายไม่ใช่ว่าท่านต้องใส่ชุดกีฬาไปออกกำลังกายนะครับ ท่านใส่อะไรก็ได้ใส่ชุดทำงานก็ยังออกกำลังกายได้ครับ เดินไปเดินมาเดินไปซีล็อกเดินขึ้นบันไดเดินลงบันได ถือว่าเป็นการออกกำลังกายทั้งนั้นครับ เอาสัก 10 นาที 15 นาทีก็ได้ครับ เบื้องต้นไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น 30 50 ชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะมันซีเรียสเกินไปนะครับ เราออกกำลังกายเพื่อความสุขเพื่อความ happy ครับทำเบาๆแต่บ่อยๆนะครับ มันไม่ได้ต่างกันมากหรอกครับที่ท่านจะต้องโหมมา 30 นาที 50 นาทีชั่วโมงหนึ่งกับท่านออกกำลังกาย 15 นาที 2 ครั้งสบายๆนะครับ ลองดูครับ ถ้าท่าน อยากที่จะลดน้ำหนักการออกกำลังกายแบบนี้เพียงพอ เพราะว่าหลักการของการลดน้ำหนัก 80% คือการคุมอาหารนะครับ ถ้าท่านไม่คุมแล้วออกกำลังกายหนักออกเป็นชั่วโมงก็ไม่มีวันที่จะผอมครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านอยากที่จะมีร่างกายแข็งแรงอยากจะมีซิกแพคการออกกำลังกายก็ต้องมากกว่านั้นตรงไปตรงมานะครับ มาต่อกันข้อที่2ครับ เลือกการออกกำลังกายที่ท่าน happy กับมันครับ ไม่ใช่ว่าเราไปฟังอะไรมาจะต้องออกกำลังกายอย่างนี้ถึงจะได้กล้ามเนื้อแบบนี้นู่นนี่ไม่เอาออกที่ท่านชอบ ท่านชอบกีฬาทางน้ำท่านก็ไปเลือกกีฬาทางน้ำท่านชอบกีฬาทางบก ท่านชอบโรลเลอร์เบดชอบสเก็ตชอบเล่นบอร์ด ก็นับเป็นกีฬานะครับ อะไรก็ตามที่ท่านให้ได้ขยับตัวขยับก้นขยับร่างกายนับเป็นกีฬาหมดนะครับ ให้ใจเต้นกว่าเดิมนิดๆนะฮะ ไม่ต้องไปวัดอะไรมันมากมายหรอก ให้รู้สึกว่ามันมีเหงื่อซึมๆนิดๆเนี่ย แล้วก็ไม่ต้องเจ็บปวดมากนะครับ เพราะว่าการออกกำลังกายจนที่ร่างกายเนี่ยบาดเจ็บเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่เรา โหมร่างกายจนเกินไปแปลว่าร่างกายเราไม่เหมาะนะครับ เราสามารถเพิ่มไปทีละนิดไม่จำเป็นที่จะต้องเจ็บป่วยเพื่อพัฒนานะครับ เราสามารถพัฒนาโดยมีความสุขถ้าเรามีความรู้ที่ถูกต้องนั่นเองครับ มาต่อกันข้อที่ 3 ครับ ถ้าจะให้เลือกการออกกำลังกายผมแนะนำนะครับ ให้เลือกแบบ strength training exercise มากกว่า cardio สำหรับการลดน้ำหนักนะครับ ก็คือการฝึกกล้ามเนื้อมากกว่าที่จะออกกำลังกายให้หัวใจเต้นเร็วนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็ดีทั้งคู่นะครับ แต่การออกกำลังกายให้หัวใจเต้นเร็วเนี่ยมันดีกับหัวใจ มันไม่เกี่ยวกับการลดน้ำหนักครับ มันจะลดได้ไม่เยอะหรอก แต่ว่าถ้าเกิดเล่นเวทเล่น แบบมีแรงต้านนะครับก็จะช่วยให้ลดน้ำหนักได้มากกว่าก็ลองเลือกดูครับไม่จำเป็นที่จะต้องทำทุกวันทำสลับกันเอาที่ happy เอาที่สนุกเอาที่สอดคล้องกับชีวิตประจำวันนะครับมาต่อกันข้อที่4ครับถ้าท่านเริ่มรู้สึกว่าน้ำหนักนิ่งหรือว่าอยากจะลดน้ำหนักให้มากกว่าเดิมเพิ่มความท้าทายเข้าไปหน่อยครับอย่างเช่นปกติวิดพื้นได้5ทีก็เป็น6ทีเป็น7ทีเป็น8ทีเป็น9ทีเป็น10ทีนะครับดึงข้อได้1ทีก็เป็น2ที3ที4ที5ทีนะครับเดินได้ 5,900 ก็ 5,500 6,000 6,500 เพิ่มไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับท้าทายหน่อยๆแล้วก็เปลี่ยนสถานที่บ้างเช่น ถ้าเราเดินอยู่ตึกนี้เราเปลี่ยนตึกบ้างนะฮะถ้าเราเดินอยู่สวนสาธารณะนี้เราเปลี่ยนสวนสาธารณะหนึ่งบ้างนะฮะก็จะทำให้ท่าน happy มากขึ้นแล้วออกกำลังกายได้มากขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปยิมนะฮะสบายๆแต่ถ้าใครอยากไปยิมก็ไม่ว่ากันก็เปลี่ยนยิมไปเรื่อยๆก็ได้ <laughs> นะครับโอเคครับมาต่อกันข้อที่5ครับออกกำลังกายตอนท้องว่างครับอันนี้ผมแนะนำนะครับเพราะว่าผมแนะนำทุกท่านทำ fasting intermittent fasting อยู่แล้วแล้วก็ช่วงออกกำลังกายแนะนำตอนท้องว่างจะยิ่งทำให้ฮอร์โมนอินซูลินของท่านเนี่ยอยู่ในระดับที่ดีมากๆนะครับ growth hormone อยู่ในระดับสูงนอร์อะดรีนาลีนอยู่ในระดับสูงนะครับซึ่งก็จะทำให้ร่างกายเรากระปรี้กระเปร่าและมีระบบเราเผาผลาญที่ยอดเยี่ยม นะครับมาต่อกันข้อที่6ครับดูอารมณ์ตัวเองเสมอนะครับบางทีบางคนออกกำลังกายจนเครียดจนเขาเรียกว่าซีเรียสมากรู้สึกเหนื่อยรู้สึกแย่มากต้องบอกงี้ฮะว่าเราออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ยอดเยี่ยมสุขภาพมี2อย่างสุขภาพกายและสุขภาพใจท่านมีแต่สุขภาพกายสุขภาพใจไม่ดีสักพักหนึ่งสุขภาพกายท่านจะแย่แม้ท่านจะออกกำลังกายเยอะแค่ไหนก็ตามเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายสุขภาพใจสำคัญมากๆ happy กับมันไม่เครียดกับมันได้แค่ไหนแค่นั้นพอเพียงอย่าไปซีเรียสนะครับอยากลดความอ้วนคุมอาหารอยากแข็งแรงมากๆมีซิกแพคออกกำลังกายหนักๆแต่ผมบอกเลยนะครับคุมอาหารสำคัญมากๆถ้าอยากลดน้ำหนักนะครับโอเคครับมาต่อกันข้อที่7ข้อสุดท้ายคือหาเพื่อนนะครับหาเพื่อนที่เรารักหาเพื่อนที่เรารู้สึก happy คุยถูกคอออกกำลังกายไปด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นเดินไม่ว่าจะเป็นวิ่งไม่ว่าจะเป็นแอโรบิกไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ว่าไม่ใช่ออกกำลังกายเสร็จแล้วชวนกันไปกินนะครับก็ออกกำลังกายเสร็จก็แยกย้ายกลับบ้านครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
นิวทริพรีมโปร 23 โปรตีนทดแทนสูตรครบถ้วน มีโปรตีนสูงถึง 23 กรัมต่อซอง มีใยอาหารพรีไบโอติก มีวิตามินและเกลือแร่ 24 ชนิด มีโอเมก้า 9 ไม่มีคอเลสเตอรอลและไขมันทรานส์ มี L-theanine เพิ่มความสดชื่น ผ่อนคลาย ที่สำคัญเราใส่ความรู้และจิตวิญญาณในการดูแลคนไข้ลงไป เพื่อให้คุณกลับมามีพลัง กลับมาสู้อีกครั้ง ด้วย นิวทริพรีมโปร 23 พร้อมเคียงข้างดูแลคุณในทุกช่วงเวลา